เรื่องข้าว อาตมาก็ตังหงิดว่า มันน่าจะเป็นเรื่องการเมืองด้วยหรือเปล่าถ้าขอไป ถ้าเล่นการเมืองกันแบบนี้เรียกว่าขอไปจันไรเลยพูดไปนะอาตมาว่าฟันธงเปรี้ยง เรื่องการเมือง
ท่านพยอมฮะบอก เรื่องข้าวเนี่ยนะมันเป็นเรื่องการเมืองนะ แหมถ้าเล่นการเมืองกันแบบนี้นะ อาตมาว่า ขออนุญาตประทานโทษนะ จันไร <laughs> นะฮะ ท่านพยอมยังก็เรียกว่าอะไรตาสว่างไหมท่านพยอมยังตาสว่างเลยนะครับยังรู้เลยว่าไอ้ที่กินข้าวโชว์กันเนี่ย เป็นเรื่องของเล่นการเมืองมันไม่ได้ทำเพื่อประชาชนเลยนะฮะ มันเป็นเรื่องของการเขาเรียกว่า ฟอกขาวฟอกผิดให้ยิ่งลักษณ์มัน นะ การเมืองล้วนๆนะคือมึงจะมากินข้าวเน่าข้าวเก่าโชว์เพื่ออะไรไม่ทราบ ถูกต้องไหมฮะถ้ามึงไม่เล่นการเมืองอ่ะ แล้วโอ้โหไอ้พวกเสื้อแดงนะมีการบอกว่าโอ้ยเราจะมาเถียงกันทำไมเรื่องข้าวเก่ากินได้กินไม่ได้เราควรจะเถียงกันว่า ใครมันรัฐประหารแล้วเอาข้าวไปเก็บไว้นู่นน่ะ นะ อะไรนะมันจะเล่น จะมาเถียงกันทำไม นะต้องไปเถียงกันนู่นเรื่องประยุทธ์นะ มีการเบี่ยงประเด็นอีกนะเบี่ยงว่าเอ้ยให้ไปโทษรัฐประหาร นี่เขาอุตส่าห์จะระบายข้าวออกไม่ดีเหรอ <laughs> เนี่ยครับดูคนเสื้อแดงนะแล้วพวกเสื้อแดงมันก็พูดอย่างนี้กันหมดเลยนะ นะไม่ว่าจะเป็นไอ้โด่งไอ้ใครก็แล้วแต่ที่เป็นแบบนางแบกเพื่อไทยอยู่ตอนเนี้ย นะไอ้แขกอะไรพวกเนี้ยนะครับพูดแบบเดียวกันหมดเลย นะบอกโอ้จะมาเถียงกันทำไมเรื่องกินได้กินไม่ได้อย่าไปเถียงกันอย่าไปดราม่ากันนะให้ไปเถียงนู่นลุงตู่ทำรัฐประหารทำไม โทษลุงตู่แก ยังไม่วายยังไม่เว้นนะ โทษองคมนตรีลุงตู่อีกโอ้คือจะบ้าตาย นะครับ นะพอพูดไปก็วนไปอีกอ่ะอียิ่งลักษณ์อีปูมันโกงจำนำข้าวต้นน้ำปลายน้ำอะไรของมันเนี่ย นะครับ ก็วนไปอยู่อย่างนั้นน่ะ ก็เถียงกันไม่จบไม่สิ้นนะประเทศไทยเราโอ้ยนะแล้วเนี่ยหมอเขาก็บอกออกมาบอกแล้วว่า นะสารมันเป็นเชื้อราแล้วมันทิ้งสารพิษไว้มันต้องใช้อุณหภูมิถึง200องศาถึงจะฆ่านะอัลฟาท็อกซินได้สารเชื้อโรคเชื้อราเนี่ย ซึ่งการหุงธรรมดาเนี่ยมันอุณหภูมิไม่ถึง200องศาอยู่แล้ว นะครับ หมอเขาออกมาบอกแล้ว นะว่าอย่าไปกินมันเสี่ยงเป็นมะเร็งตับ มันเป็นสารอัลฟาท็อกซิน กรมอนามัยโลกก็ออกมานะยืนยันแล้วสารอัลฟาท็อกซินเนี่ยก่อมะเร็งตับ นะครับแล้วจะเชื่อใครล่ะเนี่ยไอ้พวกแสดงบอกอ๋ออย่าไปเถียงกันเรื่องกินได้กินไม่ได้โอ้ยอย่าไปเถียงกันกินกินไปเถอะก็เขากินให้ดูแล้วก็กินไปเถอะ <laughs> ขนาดรัฐมนตรีกินได้ก็กินไปเถอะ กินอะไรกินแบบปลอมๆมาเลย นะกินแบบหลอกๆกินแบบทิพย์ๆอ่ะนะฮะ กินข้าวนิดเดียวแต่ว่ากินกับนี่อย่างเยอะ นะ ไอ้รัฐมนตรีมันก็รู้นะครับว่าสารมันมีสารอัลฟาท็อกซินเป็นมะเร็งตับมันก็ไม่กินหรอก นะให้มันกินทุกวันเนี่ยมันกินไหม แล้วนี่จะเอาไปทหารกินอีกโอ้จะบ้าตาย ท่านผู้ชมเอ้ย นะเวรกรรมของทหารไทยแท้ๆมีรัฐมนตรีแบบนี้ นะครับโอ้นะก็เป็นความซวยของทหารนะครับ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ